ขอบเขตงานของ Project Coordinator นะคะ อันแรกก็คือติดตามประสานงานทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กร ภายในองค์กรก็คือภายในทีม เรื่องการแจ้งประชุมการติดตามงานต่างๆ ส่วนภายนอกองค์กรก็คือระหว่างเรากับลูกค้า แล้วก็ระหว่างเรากับ vendor อื่นๆ เช่นเรื่อง จองห้องประชุมหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วย support งานของ PM เพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จนะคะ เส้นทางการเติบโตของ Project Co นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือว่าเติบโตเป็นเลขาของผู้บริหารนะคะ ช่วย manage บริหารจัดการเวลา แล้วก็ตารางการทำงานของผู้บริหาร ส่วนอันที่ 2 ก็คือว่าเป็นผู้จัดการ เป็น PM ของโครงการนั้นนะคะ ก็คือว่าเราเติบโตมาเป็นผู้ช่วยของ PM อยู่แล้ว เราสามารถไปเป็น PM ได้เลย แต่ว่าต้องมีประสบการณ์เพิ่มอีกนิดนึงอะค่ะ ความน่าสนใจหรือว่าความท้าทายของงานในแผนก Project Coordinator นะคะ ก็คือว่า ความท้าทายตอนแรกคือ ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงให้ดีอะค่ะ ความเสี่ยงก็คือว่าเวลาเราจัดอบรมหรือว่าจัดประชุมอะค่ะ บางทีเครื่องคอมพิวเตอร์อาจจะเสีย หรือว่าคนอาจจะมาช้า เราต้อง manage งานให้ดีว่ามีเครื่องสำรองหรือเปล่า หรือว่าต้องโทรตามใครก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนความน่าสนใจของงานก็คือว่างานของ Project Coordinator นะคะ ต้องทำงานให้ได้ตรงตามเวลา แล้วก็ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ แล้วก็มีมาตรฐานในการทำงานตาม CMMI ที่บริษัทเรามีอะค่ะ Project Coordinator อยากได้ คนที่มีพื้นฐานด้านมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีความกระตือรือร้น แล้วก็รักที่จะเรียนรู้งานสิ่งใหม่ๆ แล้วก็พบปะผู้คนนะคะ